สวัสดีครับ อยู่ในช่วงสอนควายให้เป็นโปร EP 3 patch 7.30 วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่ Nature Prophet ตัวเก่ง เดี๋ยวจะเริ่มจากการแนะนำ skill แล้วกัน แล้วก็ตำแหน่ง เริ่มจากตำแหน่งดีกว่า ตำแหน่งก็คือตัวนี้จะเล่นได้ก็คือ mid lane offlane carry แล้วก็ sup 5แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหยิบมันเป็น sup 5แล้วแบบนี้ เพราะว่ามีตัวที่โหดกว่า ที่น่าเล่นกว่าไปเล่น sup 5จะมาแนะนำเป็น carry offlane แล้วกัน carry offlane mid เล่นคล้ายๆกันหมดอะเริ่มจาก skill แรกเรียกว่า skill Sprout ก็คือ เดี๋ยวเสกหุ่นมา การ Sprout ก็คือ skill ที่เสกต้นไม้ ขังเอาไว้ ขังศัตรูเอาไว้ แล้วศัตรูจะออกมาได้ไงบ้าง ก็จะมีกินแทงโก้ Force Staff ต้นไม้ ตัดต้นไม้ด้วยขวานอะไรประมาณนี้ แล้วพวก skill กระโดด skill blink อะไรทั้งหลายทั้งแหล่เป็นการขังไว้เฉยๆอะก็คือถ้าทำลายต้นไม้คือออกมาได้
Shady Lane.
นี่คือ Sprout
In sylvan shade.
skill ที่2 warp จะเป็น skill ที่ไปได้ทั้ง map warp ไปบ่อ warp ไปหน้าบ่อได้ เหมือนจะเข้าบ่อไม่ได้นะ แต่ warp ไปได้ทั้ง map เป็น skill ที่ค่อนข้างดี ส่วน skill ที่3ก็คือการเสกลูกออกมา การ control ลูกของผมผมจะตั้งไว้ที่
Nature calls.
กด control แล้วก็เลข2เป็นปุ่มเลข2ส่วนตัวผมจะเป็น F1 เวลาเล่นก็ประมาณนี้ กดลูกเวลาจะเอาลูกบล็อกก็
By my shaggy bar.
กดพ่อตีไว้แล้วก็ลูกก็เดินบล็อกอย่างนี้ body block ส่วน skill ulti ก็คือการที่ช็อตใส่ unit ทั้ง map <coughs> ย้ำมาทั้ง map ที่เห็น
In green I
สมมุติมีฮีโร่ฟาร์มในป่าแล้วเรามี vision ปักวอร์ดอยู่ก็จะช็อตผ่านไปด้วย ประมาณนี้ สมมุติผมใส่แบบนี้มันก็จะไปโดนทั่วทั้ง map
Naturally.
แล้วการทำ damage ของมันก็คือ ยิ่งตัวแรกจะโดนเบาสุด ยิ่งเป้าหมายถัดไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่ม damage ตามที่มันเขียนนะครับว่ากระดอนเพิ่ม 10% ประมาณนี้ damage เพิ่ม
On my way.
เริ่มต้นก็จะขั้นแรกก็จะ145ประมาณนั้น แล้วก็เราจะได้ buff damage จากการที่ skill แล้วก็ฆ่า creep หรือฮีโร่อะไรพวกนี้ไปด้วยเนี่ยครับ ได้ buff damage มา <coughs> ตามที่มันเขียน buff damage จะอยู่ประมาณ50วิ
In sylvan shade.
เป็น skill ที่ใช้ฟาร์มได้ค่อนข้างดี แล้วพูดถึงเรื่อง
Through shady lane.
ชาร์จก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะมีชื่อย่อว่า NP ฉาดของ NP ก็คือ มันบอกว่า sprout ทำให้ต้นไม้2ตัวแรกถูกทำลาย อัญเชิญ Great Trend ก็คือ
By my shaggy bark.
พูดง่ายๆคือลูกตัวใหญ่อะลูกตัวใหญ่ damage เยอะกว่าปกติเนี่ย ปกติลูก แป๊บนึงนะ ผมจะเซ็ตลูกแป๊บนึง อดีนี้ยังไม่ได้เซ็ตลูก ลูกผมจะเป็น เลข3แล้วกัน แล้วก็รวบหมดจะเป็นเลข1ทีนี้เราก็แยกได้ละ รวบหมดเลข1เลข2ก็เป็นตัวเล็ก เลข3ก็จะเป็นตัวใหญ่อะ
With a wild spirit.
ลูกเลข3ก็คือมันจะ damage แล้วก็เลือดเยอะกว่าปกติมาก เนี่ยประมาณเนี้ย <coughs> ตัวเล็ก damage 105อันนี้คืออัพ talent level 25มาแล้วนะ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง talent ใหม่ เอาว่าลูกอะลูกตัวใหญ่มันจะ damage เยอะกว่าตัวเล็ก ประมาณนี้
Leaving.
แล้วก็เวลา เรา sprout อะ ศัตรูมันจะออกโดยการใช้ขวานไม่ได้เว้ย เนี่ยมันจะมีลูกเกิด สมมติกินต้นไม้ปุ๊บ2ตัว มันจะมีลูกเกิดมา แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราจะเสก ลูกใหม่ ลูกตัวใหญ่อ่ะ มันจะมีแค่2ตัวเว้ย ทั้ง map จะมีแค่2ตัวเว้ย นึกออกไหมสมมติมึงดันป้อมอยู่
Nature calls.
แล้วมึงเสือกไปกด sprout ใส่ตรงอื่น แล้วพอ sprout มันจะมีระยะเวลาอยู่เว้ย เนี่ย6วิ พอ sprout หมดอ่ะ ลูกมันจะเกิดใหม่เอง โดยที่ไม่ต้องทำลายต้นไม้ ประมาณนี้นะ
In green I go.
ศาสตร์มันก็ประมาณนี้ แล้วก็ Aghanim มันจะเป็นการที่เราใช้ ulti ลด cooldown จาก 85 เป็น 60 พันเกี่ยวศัตรูก็คือการทำให้ศัตรูติด root อ่ะ มันจะติด root เหมือนกับ damage ก็คือ ตัวแรกจะ root น้อยสุด ต่ำสุด เวลาต่ำสุดก็คือ 2 วิ ตัวถัดไปก็จะบวกไปเรื่อยๆ ตามที่มันเขียนอ่ะ ระยะเวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก 2 สูงสุด 3.8 วิ ประมาณนั้น
Nature calls.
เดี๋ยวจะมาแนะนำ การอัพ skill แล้วก็ talent เอาเป็นว่าการอัพ skill ก่อนนะ สักเวล 7 ก็พอ เวล 1 จะเริ่มมาด้วยการอัพ
What gold in sylvan shade, warriors of the wood.
เรียกลูก 2 ตัวอย่างนี้ เสกลูกได้ 2 ตัว คือเริ่มเกมมาอัพ skill นี้มาแล้วก็เปิด map เลย เอาไปเดินเช็ควอร์ดตรงกลางก็ได้ เช็ควอร์ดก็คือการเช็ควอร์ดก็คือการแบบ อย่างเงี้ย เพราะว่าเริ่มเกมมา เผื่อ <coughs> หลายคนไม่รู้ เริ่มเกมมามันจะเป็นกลางคืนเว้ย แล้วระยะของป้อมอ่ะ มันจะมองไม่เห็นเว้ย ตรงขอบๆอ่ะ สมมติว่านี่คือป้อมกลางนะ แล้วเป็นกลางคืน ตรงขอบๆตรงเนี้ย ป้อมจะมองไม่เห็น เราสามารถใช้
On my way.
ลูกของเราอ่ะไปเช็ควอร์ดได้ว่าเขาปักวอร์ดตำแหน่งไหน อันนี้คือข้อดีของการนับ3มาก่อน แล้วก็
Leaving.
ในเลนเราจะ สามารถใช้ลูกอ่ะ ในการโซน support ช่วย support ตี support หรือสามารถเอาลูกเราไปกดดัน carry อีกฝั่งได้ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างก็คือ สามารถเอา creep เราอะลูก creep เราอะไปบล็อก การเกิด ของ creep ป่าได้ ก็คือ <coughs> เอาเดินไปตอนสัก50วิเดินไป แล้วก็บล็อกแคมป์อะไรประมาณเนี้ย creep มันจะไม่เกิด นี่คือข้อดีของ skill 1 skill 2ก็คือการ warp ไปได้ทั้ง map
Nature calls.
ประมาณนี้ แล้วก็พอเวล3ก็จะกลับมาอัพ skill 3อีกเพราะว่าเราจะได้ลูกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มของลูก เรา
En route.
นี่18ใช่ไหม เนี่ยเป็น26ตามที่มันเขียน
Yeah.
<coughs> พอเวล4เราอาจจะอัพ Sprout เพราะว่าเราอาจจะ ฉวยโอกาสค่า support ตอนที่มันหมดแทงโก้ ก็คือ Sprout แล้วมันไม่มีแทงโก้กินต้นไม้แล้วก็ยิงฟรีอะไรประมาณเนี้ย
By my shaggy bar.
พอเวล6เวล5เวล5แล้วก็จะอาจจะ กลับมาเป็น warp หรือว่าจะกลับมาลูกก็แล้วแต่ว่ามึงจะดันเลนหรือเปล่า หรือมึงจะไปฟาร์ม
Through shady lanes.
หรือจะไงมึงก็ตัดสินใจเอง แต่ส่วนใหญ่ แนะนำให้อัพเป็น skill 3มากกว่า อ่ะ พอเวล6ก็อัพ ulti
With a wild spirit.
พอเวล 7กูถ้าอัพ3นำ แต่แรก แต่ก็ต้องดูอีกอะว่ามึง ต้องการที่จะดันป้อมหรือเปล่า หรือมึงจะฟาร์ม ถ้าจะฟาร์มก็แนะนำอัพ2ซึ่งส่วนใหญ่กูก็อัพ3ไว้3ขั้นแล้วก็อัพ2ให้เต็ม
Yeah.
ซะมากกว่านะ เวลาเล่นอะ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะอะ skill 2อะว่าไปมา
I go.
ก็คือเราอัพ skill 2กับ skill 3ไม่เต็ม แล้วก็ค่อยกลับมาอัพ talent กับ Sprout ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวจะพูดเรื่อง talent แล้วกัน talent ที่ส่วนใหญ่ที่ผมอัพนะ เวล10จะอัพเป็นพลังโจมตี เวล15จะอัพเป็นตีเร็ว ตีเร็วกับเชิญลูกอีก5ตัว คือมันขึ้นอยู่กับเราเว้ยว่าเราจะเล่นสายอะไร ถ้าเล่นสายแรดก็อัพด้านซ้าย ถ้าแบบว่าเล่นสายฟาร์มออกมาแบกก็อัพด้านขวาประมาณนั้น
Mm-hmm.
ส่วน talent เวล10ต่อไอ้ด้านซ้ายอ่ะ ถ้าเองจะเล่นอัพ talent ตรงนั้นเองต้องเล่นเป็น Aghanim ไว้มันถึงจะคุ้ม ถ้าไม่ได้เล่น Aghanim ก็อัพด้านขวาดีกว่า ฟาร์มไวกว่า เนี่ยก็จะประมาณนี้ พูดถึง talent 20ก็คือ มันจะมีตีมิดตอนอยู่ใน Sprout อะ 75% แล้วก็เกาะ แล้วก็ talent 25ก็เป็นเลือดของ ลูกเรา 2.5 เท่ากับพลังโจมตี แนะนำให้อัพเป็น ตีมิด 75 แล้วก็ teleport ไม่มี cooldown มันจะ ใช้คำว่าคล่องตัวกว่าแล้วกัน ส่วน talent เบอร์20อะที่แนะนำนะแบบนี้เพราะว่า เวลามึงเจอ TA ยิงอย่างเงี้ย มันจะตี mid ไว้
Two shady lanes.
ถ้ามันอยู่ใน sprout อะ ตัวตีไกลมันจะตีแบบว่า mid อะโอกาส mid 75% อะ ตี mid เห็นนะ แล้วก็ต่อให้เจอตัวตีใกล้กูยังแนะนำนะ เพราะว่าสมมติมึงเจอ PA ใช่ไหมเดี๋ยวกู tab ไปก่อน สมมติมึงเจอ PA เป็น carry อีกฝั่ง ซึ่งปกติอะ NP มันตีสู้ไม่ไหวอยู่แล้วเว้ย โดยปกติอะนะ ถ้าแบบไม่ Hex หรือไม่อะไรไม่ มันสู้ยาก มันสู้ยาก กูก็เลยแนะนำให้ เล่นเป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วจังหวะ teamfight แนะนำให้ sprout ตัวเอง เพราะว่า PA มันปามีดแล้วมันจะเข้า blink เข้ามาแว่งงี้ แล้วมันมีโอกาสตีคีเพราะว่าเราอยู่ใน sprout เจอพวกแนะนำเวลาเจอพวก carry อะไรเงี้ย อัพ talent เนี้ยดีสุด ไม่ต้องไปอัพด้านขวา ตีเราไม่โดนดีสุดแล้ว ยิ่งเจอพวกลิงพวกอะไรเงี้ยเรา sprout ใส่มันได้สบาย แต่ว่าถ้าเจอ PL ก็นั่นแหละมันยากหน่อย
Middle tower is under attack.
carry มันคือ carry ที่เราค่อนข้างที่จะแพ้ทาง เจอ Spectre ก็คิดว่าน่าจะไหวนะ
The forest.
คิดว่าน่าจะไหว ลองดู ก็ตี mid อะ Spectre ส่วนมากไม่ออก Monkey อยู่แล้ว Spectre อะไรพวกนี้ ลองดู
By my shaggy bark.
Spectre มันมีมีดสามารถเข้ามาถึงตัวได้ตอน มึง sprout ไงมึงก็ sprout ตัวเองไปแล้วมึงก็ตีมัน ตีมัน ก็ตี mid กูยังไม่อัพ talent ไอ้สัตว์แป๊บนึง อัพแป๊บ เพราะว่ามันแปลกๆ Spectre ตี mid มัน patch นี้มันทำให้ NP สามารถตีสู้กับพวกนี้ได้ไหม มันดี talent ด้านซ้าย แต่ถ้ามันออก Monkey King Bar ก็ตัวใครตัวมันนะไอ้สัตว์ ช่วยได้มึงช่วยมึงได้ประมาณนี้แหละ ในระดับหนึ่ง โอเคปะ ส่วนการออก item เหรอ
The wild spirit.
การออก item ต้นเกมกูจะเปิด item อย่างนี้เกือบทุกเกม เปิด item อย่างนี้ทุกเกม การออก item แล้วก็จะซื้อมาเป็นไม่รองเท้า ก็หมัด ขึ้นอยู่กับว่าเลนมึงหนักแค่ไหน
Nature calls.
คือถ้ามีแบบว่าเป็น support มันเป็นพวก Elder Titan ก็อาจจะต้องเป็นรองเท้าปะเอาไว้วิ่งหนี แต่ถ้า support โซน sup 4โซนถ้ามึงชิวๆมันก็ออกหมัดมาลัด creep deny creep อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นเป็น power trade แล้วก็มี item ชิ้นต่อไปที่มึงต้องออกก็คือ ให้เลือก2อย่าง <coughs> Witchblade
On my way.
Witchblade ที่โดน nerf มาแล้ว แต่ก็ยังเก่งอยู่ คิดว่ามันยังเก่งอยู่ ยังโอเคอยู่ Witchblade แล้วก็ใบ คือการออก item 2ชิ้นเนี่ยมึงต้องเลือกเว้ย อย่าออกทั้ง2อย่าง กูเคยลองแล้วมันเปลืองตังค์ มึงต้องเลือกว่ามึง เกมนั้นอ่ะ มึงจะต้องเป็นคนที่ จับ พวก Puck Ember ตัวสปิริตอะไรทั้งหลายที่มันแบบพิ้วๆอ่ะ นึกออกไหม พอจะเห็นภาพไหม ถ้าสมมติมึงได้ใบมาสักตอน สักประมาณ10ไม่เกิน13นาทีกูว่า work อยู่ ไล่ฆ่าพวกนั้นได้ เพราะมันยังไม่ถึง phase อูหรอก ส่วน Witchblade ก็เจอพวก
Nature calls.
ตัว พูดว่าไงวะ เจอ carry พวก
Summon the forces of nature.
Witchblade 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 จริงเจอ PA ก็ได้นะ PA ก็เก่ง เจอ PA เจอพวก Pudge เหรอ Pudge Center เจออะไรพวกเนี้ยตัวที่มึงไม่ต้องจับอ่ะมึงออก Witchblade มาดีกว่าเว้ยมันได้เกาะมันได้เกาะมันตีเร็วมันตีแรงมันมี damage อ่ะ ที่สำคัญคือ มันถูกกว่า เพราะ item ชิ้นต่อไปที่มึงต้องออกก็คือ BKB เว้ยทำไมต้องออก BKB <coughs> ชิ้นต่อไปยังไงแนะนำอาจจะเกือบทุกเกมกูจะออกเป็น
My hidden path.
BKB เพราะว่า
On my way.
เอามากันพวก skill จาก support เราจะ warp ลงไป solo queue ได้ warp ลงไป sprout support แล้วก็ยิงธรรมดาเปิด BKB อะไรประมาณเนี้ยแล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือมันสามารถกัน Blade Mail ได้ คือวันเนี้ยกูไปเล่นมาแล้วกูเจอ LC <coughs> LC ที่มี blink Blade Mail กูรู้สึกว่า จริงๆเกมนั้นคือกูรวยมากเว้ยแล้วกูรู้สึกว่ากูออกทั้งใบ กูออกทั้ง Witchblade แล้วทีนี้มันไม่ทันเว้ยในการที่กูจะต้องขึ้น BKB มันทำให้กูจะต้องฟาร์มต่อไปอีก ซึ่ง LC มัน ซัดทีมกูไปครึ่งทีมแล้วอะ นึกออกไหมแบบแลกค่า carry เป็นขี้อะไรเงี้ย blink เข้ามากด Blade Mail ฆ่ากูอะไรเงี้ย <coughs> ก็เลยจะแนะนำเป็น BKB ดีกว่า ส่วนชิ้นต่อไป ถ้ามึงเจอพวก Illusion กูก็จะแนะนำให้มึงออก เป็นคอสสายฟ้า สายฟ้าใหญ่
Mjolnir.
ประมาณเนี้ยสายฟ้าใหญ่หรือไม่ก็ <coughs> ถ้าเจอ carry ที่ตีแรงๆ อย่างเช่น PA แอสเซาก็ไม่แย่นะ แอสเซาแล้วค่อยไปมังกี้ <coughs> แอสเซามังกี้แล้วก็ซาตานิกเหรอ เนี่ยเก่งอยู่
Yes.
แอสเซามังกี้ซาตานิก แล้วก็อย่างที่บอกพยายาม sprout ตัวเองหรือ sprout PA ในจังหวะที่มัน
Through shady lanes.
ไม่มี blink น่าจะดี ชิ้นต่อไปอาจจะเป็น Hex ก็ได้
Sheepskin.
แต่แนะนำเป็น Daedalus ดีกว่า ส่วนใหญ่จะเป็น Daedalus damage แบบ มึงก็รู้อะ
In silken shade.
น้องๆก็ชอบตีแรงกันอะก็ต้องเอาใจน้องๆหน่อยใช่ปะล่ะ <coughs> ประมาณนี้แล้ว ประมาณนี้แหละ
With a wild spirit.
item ไม่ได้มีอะไรมากอะเล่น carry เล่น mid เล่น offlane item ก็พอๆกัน แต่มันก็จะมีสายหนึ่งที่เป็นสาย for team อะแต่ patch นี้ไม่ค่อยนิยม
Leaving.
เลยไม่ค่อยแนะนำพวกออกไปออกอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยเก่งเว้ย แต่โอเคแหละ teamfight มันเก่งแต่คือ ไม่ค่อยเจอคนที่เขาเล่นกันอะใน solo rank ซึ่งพวกมึงที่มานั่งดูก็คงจะไม่ใช่ pro player ที่จะไปแข่งกันอยู่แล้ว
By my shaggy bark.
ส่วน shard ก็จะซื้อตอนไหนก็ลองดู ถ้าสมมติ support เริ่มมี Force Staff แล้ว คิดว่าไม่ต้องออก shard แหละ ถ้า support มี Force Staff ไม่น่าจะจำเป็นมากขนาดนั้น แต่ถ้า support มันยังถือขวานแล้วแบบ ขึ้น Glimmer Cape มึงติด dust อันหนึ่งอะ มึงติด dust แค่อันเดียวเว้ย warp ลงไปฆ่ามัน เพราะว่ามันออกไม่ได้ item ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ที่จะแนะนำต่อไปไปดู replay เกมที่รู้สึกว่า เล่น NP แล้วเล่นยากที่สุดในชีวิต เดี๋ยวจะพาไปดู แล้ววิธีการซ่อม NP มันดีอย่างหนึ่งเว้ยคือฮีโร่มันแบบว่า ถ้ามึงรู้สึกว่า มึงสู้เลนไม่ไหว มึงอย่าฝืนที่จะ warp ลงไปในเลนเว้ย นึกออกไหมแล้วมึงเข้าป่าซะ มันรวยกว่า <coughs> เข้าป่าแล้วออกไปด้านเลย ถ้ามึงรู้สึกว่า sup สี่ทีมมึงแบบหนักชิบหาย ไอ้เหี้ยมึง เกินไปอะแบบหนักเกินไปอะเดี๋ยวดูให้ดู <coughs> กูจะแบบ
Prepare for battle.
นะ เปิด item มาประมาณนี้ทุกเกมติดวอร์ด
The bag.
<coughs> พยายามซื้อวอร์ดเอง แต่ถ้า support มี boots ก็ ให้ support ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ในโลกของ 4K ที่กูนั่งเล่นมาประมาณ 2-3 วันที่แล้ว ในการ solo rank ของกู กูจะเจอ support แบบเนี้ย ซื้อ boots มาแต่แบบไม่เดินลงมาปรับ ไม่เดินลงมาเลนล่างให้กูก่อน ไม่ซื้อหวานมาปักอะไรประมาณเนี้ย มันหนักเว้ย มันหนักกูเข้าใจ <coughs> คือมันทิ้งเลนกูไปอะตั้งแต่ตอนแรกเลยอะมันดูว่า คือเกมนี้กูบอกก่อนว่าเลนกูเหี้ยมาก แต่ first blood
According to
<coughs> ปกติ Earthshaker มันจะต้องไปรอ fissure creep ให้เราเว้ย แล้ว creep เราจะอยู่ประมาณ ข้างหน้าป้อมตรงเนี้ย Earthshake อะมันจะต้องเดินมา fissure ให้ โอเค ถ้ามึงเจอคนที่เล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไร อย่าไปโทษมัน เขาก็เล่นตามเกมมาของเขา <coughs> เกมนี้กูก็นั่นแหละ
The battle begins.
พยายามใช้ลูกของเราอะกดดันอีกฝั่งเว้ย กูรู้สึกว่าไม่ใช่ละ <coughs> PA กับ AA เป็นคู่ ที่เก่งมากเว้ย คือมันสามารถปามีดแล้วก็ AA ลง skill หนึ่งกูติด แข็งได้ตลอดอะโคฟีดอะ ติดแข็งตลอดเลยแล้วตายโอกาสตายเยอะ ช่วงประมาณตอนเวล2กู รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหี้ยมากในการเล่น NP และยิงคนเดียว แล้วเจอ PA กับ AA ซึ่งปกติมันไม่ไหวเว้ย มันไม่ไหวแน่ๆ ยืน2คนมีเอสมาช่วยยังไม่ไหวเลย แล้วกูเลือกที่จะพอกูตายตัวหนึ่งอะ กูตายตัวหนึ่งมั้ง เดี๋ยวกูตายตัวหนึ่งดูแบบนี่ก็พยายามฝืนละ เนี่ย ยังไงมันก็ติดโคฟีดเว้ย แล้วกูคิดว่า warp ไปก็น่าเสีย warp หลังจากเนี้ยกูตัดสินใจที่จะขึ้นไมดัส เพราะว่าทีมแม่งบัดซบชิบหาย พอเกิดมากูก็เดี๋ยวกูจะไปฟาร์มต่อ รู้สึกว่าไม่ไหวกูก็
Bottom tower is under attack.
4 นาทีอ่ะ กูก็เข้าฟาร์มป่าแบบ อัพ warp อัพไหลก็เล่นไปเรื่อยๆ คือ NP อ่ะ ตัวมันถ้าไม่มีใบ มันก็ทำได้แค่แบบว่า warp เข้าไปดันกับเพื่อน สมมติเลนบนอ่ะ เลนบนชนะ carry มึงกำลังดันป้อมแบบชนะยับเลย มึงสามารถ warp ไปเติม damage ได้เว้ย damage ป้อมอ่ะ แค่นั้นอ่ะ ประโยชน์ของมันต้นเกม ตัวมันเก่งตรงที่มันสามารถฟาร์มป่าได้ มันฟาร์มเร็ว ฟาร์มไปเรื่อย ดูมึงกูนะ
Radiant are scanning.
กูก็ฟาร์มของกูเรื่อยๆอ่ะ ฟาร์มให้หกไวที่สุด แล้วก็พยายามให้หกไวที่สุด รอจ่าย ulti พยายาม last shot ได้ สมมุติเลน carry บวก มึงก็ต้อง ulti จากด้านล่างขึ้นไป เพื่อที่จะให้ damage ของเลน carry มึงอ่ะได้ damage สูงสุด เนี่ยกูจะฟาร์มไปเรื่อยพอบวกปุ๊บจ่าย ulti ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไมดัสกูก็ฟาร์มไมดัสนะ แต่ถ้าเจอทีมดีๆอย่าไปทำตัวอย่างนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหากับทีมที่ไม่ดีอยู่แล้ว โดนทิ้งตั้งแต่เวลหนึ่งไม่ไหว
Bottom tower is under attack.
ฟาร์มไป ช่างแม่ง คือการเล่น NP อ่ะมึงก็มีหน้าที่แค่ฟาร์ม item ไปเรื่อยๆเว้ยฟาร์ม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 รอ ulti แล้วก็ warp ซ้อน ถ้ามึงวิเคราะห์แล้วว่าไอ้เหี้ยลงไปแล้วมึงได้ฆ่ามึงลงมาเลยเว้ย แต่ตัวมันไม่มีอะไรมาก warp ไปแค่นั้นแล้วเราจะลงไปเลนล่างตอนไหน ตอนที่มึงรู้สึกว่า โอเค PA มันเข้าป่าไปละ หรือมัน warp ขึ้นมาข้างบน มึงก็ warp ลงมาข้างล่าง ไม่มีอะไรมาก พยายามกดดันป้อมมันให้ได้มากที่สุด ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม warp ดันป้อม เจอเลยแท็กติกก็ดันไปเรื่อยๆอะไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน ยิงไปเรื่อยๆเนี่ย warp ออก
Radiant's middle tower is under attack.
ใส่ power trade ต่อแล้วก็ฟาร์ม
Radiant's courier has
ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาก ตัวมันง่าย เล่นง่ายนิดเดียว
under attack.
แต่พยายามมอง map หน่อยนะ
Dire's bottom tower is under attack.
พยายามมอง map ฟาร์มไปเรื่อยๆ กูก็ฟาร์มของกูอะไอ้ไหมไม่ทำอะไรเลยเว้ย นอกจากฟาร์มแล้ว warp ซ้อน แล้วกูก็ขึ้นเลือกที่จะขึ้น Witchblade เพราะกูคิดว่ากูไม่น่าจะขึ้น
Dire's top tower is under Radiant's middle tower is under attack.
ใบมาเล่นกับเอสคนนี้ได้ กูว่าเออฟาร์มไปเรื่อยๆ
Radiant's bottom tower is under Radiant's bottom tower.
ฟาร์มดันป้อมไป Witchblade แล้วก็เหมือนกูจะขึ้นเป็น BKB ต่อมั้งเดี๋ยวขอดูก่อน Witchblade แล้ว BKB เลยใช่
Dire's top tower has been
เจอเลยแช็คเจออะไรยังไงก็ต้อง BKB ส่วนใหญ่เกือบ 80% อะเล่น NP ชิ้น 2 ยังไงก็ต้องเป็น BKB ฟาร์มไปเรื่อยไหม16 นาทีกูก็เงินหนึ่ง มันเก่งเพราะมันฟาร์มไวไป NP อะพยายามอย่าไปตายบ่อย เพราะว่าเราตัวเรามันแบกเงินเยอะไง
Are fortified.
แล้วก็ดันป้อม ถ้ารู้สึกว่าเพื่อนบวกชนะก็อ่ะ warp มาเติมหน่อย อีโร่มันประมาณนี้แหละ พยายามฟาร์ม ที่มึงเห็นกูก็คือกูฟาร์มอย่างเดียวเลย ฟาร์มแล้วก็ warp ซ้อน warp ซ้อน อย่า warp อย่าเสีย warp มั่วๆเว้ย มันไม่ไหว แค่นั้นเองตัว นี่คือกูเล่นในกรณีที่เลนกูระเบิดเดี๋ยวไปดูเลนปกติ ไปดูเลนปกติกันบ้าง มีอยู่มั้งเลนปกติ
Nature calls.
เจอนิก นิก PL เดี๋ยวนี้ PL ไม่เก่ง อันนี้คือ ID รองกูนะ พยายามปั้น ID รองให้ไป Immortal อยู่กำลังคิดอยู่ว่าไปใช้เวลากี่วัน ออกใบออกอะไรมาไล่ค่าวินเทอร์ อย่าไปดูเลย ประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก NP ถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามไว้ เดี๋ยวจะมาตอบเรื่อยๆ ตัวต่อไปน่าจะเป็น Build Master เป็นตัวที่ รู้สึกว่าโกงว่ะแผ่นเนี้ย แต่เดี๋ยวมาแนะนำอีกรอบหนึ่งว่าเล่นหรือทำอะไรยังไง NP คิดว่าแบกได้ตั้งแต่ rank Hero ไปถึง Immortal NNP Spam NP ได้ การันตีเลย NP แบกได้ แต่พยายามอย่าทำให้เลนแตก อย่าพยายามแพ้เลนอะแค่นั้นแหละ ฮีโร่ NP ที่มันแพ้ส่วนมากก็จะเป็นพวก PA Spectre คือมันแพ้ฮีโร่ที่เข้าถึงตัวเว้ย อะไรก็ตามที่เข้าถึงตัว AM มันก็สู้ไม่ได้นะเอาจริง ถ้าสมมติมี support sup 5เช่น Lich อะไรเนี้ย ไม่ไหว แต่มันก็ อยู่ที่มึงด้วยว่ามึงเล่น control creep อะไรเป็นไง ไม่ได้ยากอะไรหรอก เล่นไปเรื่อยๆ ขอให้พวกมึงโชคดีแล้วกัน ถ้าชอบก็ ฝากกด sub ด้วยนะครับใน YouTube แล้วก็ติดตามได้ใน Twitch เวลาไลฟ์ทุกวันนะครับ เจอกันตัวหน้า Build Master ลาก่อน